สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ครับเรามีเหรียญนะฮะพระหุรมานหรือเหรียญโชคดีเฮงพันล้านนะครับหนุมานนะครับ มาแบ่งปันให้พี่นะครับนะอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเกจิคณาจารย์นะครับที่ร่วมพุทธาภิเษกปักธงชัยนะครับ มีหลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่เวิร์นพระอาจารย์ต้อมท่าสะแบงหลวงปู่สุริยันพระอาจารย์ธรรมดลนะครับนะนี่ฮะเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะเฮงพันล้านกับเหรียญโชคดีฮะวันนี้ครับมีเหรียญเนื้อทองแดงครับเป็นรายการจองนะครับ มาแบ่งปันให้พี่นะครับ มาลุ้นรายการลงยามาลุ้นหน้ากากกันครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาชมกันพี่ชายนะฮะชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ครับมาเปิด ยี่สิบ รายการนะฮะพระเพิ่งมาใหม่ๆเลยพี่นะส่งตรงรถตู้มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่ชายนะครับ เริ่มจากรายการแรกรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันครับ มา รายการที่หนึ่งนะครับนะน้องขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ สักครู่นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเหรียญแจกทานก่อนนะครับ เหรียญแจกทานนะครับ ใครจะรับแจ้งได้นะครับนะเหรียญแจกทานใครจะรับแจ้งได้นะครับ ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะที่องค์ละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งฮะมีมาสององค์นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะครับ มีมาสององค์ครับนะเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกเลยฮะ รายการที่หนึ่งกันเลยฮะ รายการแรกครับ เปิดออกมาพี่เหรียญโชคดีครับ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้ อ่ารายการแจกทานถ้าใครรับสององค์นะผมผมให้แค่สามร้อย สามร้อยพร้อมส่งเลยนะครับ นี่ฮะรายการแรกครับ เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงนี่ครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับลงยาม่วงครับ เลข code number ตรงไหนเอ่ย ดูเลขโค้ดก่อนนะครับ เลข code number หมายเลขสิบสี่ครับนี่ฮะ นี่ครับนะลงยาม่วงพี่ชายนะครับ นะฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่เอ้สองร้อยพอนะ ผมขอสองร้อยบาทพอนี่นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับขอสองร้อยบาทพอนะครับพิเศษให้พี่ๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สองครับ โอ้โหรายการที่สองมาเป็นเพ้นคำว่าโชคดีด้วย นะฮะฝังพลอยด้านหลังเลข code number หมายเลขสามศูนย์สี่ครับ นี่ฮะโอ้โหสวยๆนะรายการนี้นะรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับโชคดีเพ้นทองครับนะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามฮะ รายการที่สามนะครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับ ด้านหลังเพ้นหนุมานครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามสองสี่ด้านหลังหนุเพ้นหนุมานนะรายการที่ขอสองร้อยห้าสิบพี่นะครับลงยาหน้าหลังครับนะรายการที่สาม ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สี่นะครับขออนุญาตเปิดครับมาเป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับ ลมดำนะรายการนี้เป็นเนื้อลมดำเลขค้นเบอร์สาม หนึ่งศูนย์ครับรายการนี้เป็นเนื้อลมดำลงยาเขียวฮะ เลขค้นเบอร์สามหนึ่งศูนย์ฮะรายการที่สี่นะครับเอาไปสองร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สี่นะครับนะวันนี้ราคาแบ่งปันเบาครับพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนจัดมาได้เลยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าโอ้โห รายการที่ห้าหน้ากากเต็มครับรายการที่หนึ่งรายการพิเศษนะฮะ หน้ากากเต็มด้านหลังเป็นทองแดงซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกฮะรายการนี้ครับนะสวยมากขอสามร้อยพี่ องค์นี้สวยพี่นะขอสามร้อยพี่หน้ากากชุบทองฮะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับนะรายการที่ห้า นะฮะ เหรียญโชคดีนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกมาเป็นลงยาเสือขาวกับเนื้อทองแดงผิวลุ้งหรือเปล่า เลขโค้ดเบอร์มาเลขสี่สามหกนะฮะสี่สามหกนะครับรายการที่หกนะครับนะเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทนะครับองค์นี้เสือขาวขอสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่นะครับรายการที่หกนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดมาเป็นลงยาม่วงกับเนื้อทองแดงผิวลุ้งลุ้งฮะนี่โอ้โห ผิวสวยจัดองค์นี้นะเลขโค้ดเบอร์นะครับน้ำหมายเลขหกหกสามนะฮะ รายการที่หกหกสามหรือเปล่านี่ฮะใช่ไหม นะหกหกเจ็ดหรือหกหกสามนะครับนี่ รายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดนะ รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ ลงยาหนุมานด้านหลังเลขค้นเบอร์สามห้าศูนย์ฮะ ผิวไฟครับรายการนี้นะเอาไปสองร้อยพอ นะครับเอาไปสองร้อยบาทพอพี่นะด้านหลังเพ้นด้านหลังลงยาหนุมานนะเอาไปสองร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่ แปดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ นะครับต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าโอ้โหมาแล้วครับเหรียญพรีเมียมมาเลยครับ นะฮะใครจะรับแจ้งมาเลยครับเหรียญพรีเมียม เป็นรายการพิเศษนะครับนี่รายการเพ้นพิเศษนี่เดี๋ยวผมตัดให้ชม นะฮะ เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับนี่ โอ้โหสวย โอ้โหพี่ เลขค้นเบอร์นะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ฮะสวยงามพี่นะครับ โอ้โหเหรียญโชคดีนะถ้าเรียบนี่สวยเลย นะครับนะใครจะรับแจ้งมานะพี่นะ ใครจะรับแจ้งมาได้เลยนะครับนะรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพอ สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับเพ้นเต็มสูบแบบนี้นะครับรายการที่เก้านะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะ เพ้นด้านหลังนะครับไอ้ลงยาด้านหลัง เลขค้นเบอร์สอง สองสามสองสามสองอะไรสองเจ็ดเก้าเก้าหรือเปล่าพี่นะ รายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดรายการหน้ากากครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นผิวลุ้งนะครับ เลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขนะฮะ ห้าสองหนึ่งครับพี่ ใช่ไหม นี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้สามร้อยบาทนะสวยมากนะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับมาฮะรายการที่สิบสองก็มาครับมันปูหรือเปล่ามันต้องมีมันปูผิวลุ้งนะพี่นะ ไม่ซ้ำกันนะพี่นะเลขค้นเบอร์ห้าหกสามนะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสิบสิบสองนะครับตอนนี้นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามมาเป็นหน้ากากเงินกันบ้างนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ครับ นี่ฮะ นะฮะเดี๋ยวผมดูรายการสักครู่นะครับนะ สักครู่นะครับพี่น้ำน้องดูรายการแป๊บนะครับ นี่นะสวยนะ อ่าหน้ากากเงินแท้ครับ รายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับดูแล้วนะนี่ฮะ นี่ครับพี่ นี่ หน้ากากเงินแท้นี่ นะครับ หน้ากากเงินแท้ครับ รายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับเลขคนเบอร์หกสิบสี่นะครับรายการที่สิบสามขอสี่ร้อยบาทนะครับ หน้ากากเงินแท้นะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ลงยาม่วงขอสองร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวโอหมายเลขแปดตัวเดียวด้วยขอสองร้อยห้าสิบฮะอุ้ยลงยาพลาย นะ ลงยาสองสี่ครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวครับขอสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นลงยาน้ำเงินนะนี่น้ำเงินแดง เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่หกศูนย์ครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาท สองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเป็นลงยาธงชาติครับ นี่ฮะสิบหกเป็นลงยาธงชาติสวยมากครับพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองครับผิวไฟครับลงยาธงชาตินะรายการนี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ สองร้อยสี่สิบบาทครับลงยาธงชาติครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดเป็นลงยาหญิงหยางนะครับ เลขโค้ดเบอร์สิบเจ็ดนะเรียวหนึ่งแปดนะลงยาหญิงหยางครับเอาไปสองร้อยครับ เอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการที่สิบแปดฮะ สิบแปดเป็นลงยาหญิงหยางครับแต่คนละเนื้อฮะ มีมันปูกับผิวลุ้งนะครับนะลองเลือกเลขเอานะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองเจ็ดห้าครับองค์นี้นะเอาไปสองร้อยพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเปิดมาเป็นลงยาชมพูครับ เลขคนเบอร์หมายเลขนะฮะสี่สองสามครับนะเอาไปสองร้อยพอพี่รายการที่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบ รายการยี่สิบรายการท้ายครับเป็นเสือขาวเนื้อทองแดงนะฮะผิวลุงลุงเลขคนเบอร์สี่ห้าสี่ฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ สำหรับวันนี้ครับมีมาให้พี่ยี่สิบรายการนะครับลองเลือกดูชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ